ใหญ่ไปตั้งใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ผู้ติดตาม และอาจารย์ทุกสุ่มทุกค่ายสุผู้สุคนนะครับ พ้อกันอีกคือเก่านะครับผมในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับ พ้อกัน สำหรับมื้อนี้กะ พ้อกับผมคือเก่าล่ะครับหมอน้อยนกเขาใหญ่นะครับ กะมื้อนี้ผมกะมานอนบ้านนะครับผม มานอนอยู่อำเภอวังหินนะครับ มานอนกับผู้เฒ่านะครับ กะพอดีได้มาเล่นกับพ่ออุดรหรือพ่อกบนะครับ ที่เคยลงคลิปเปิดแบงนกไปนะครับผม กะหลายตัวกะ สอบถามกะว่าเบิดแล้วนะครับผม แต่กะมีมีที่เด็ดอยู่นะครับ ตัวหนึ่ง สิเป็นนกจังใดนั่นเดี๋ยวกะสิสอบถาม กับ พ่อกบนะครับ ว่าสิที่เด็ดบอนะครับพ่อเราแบงนะครับผมกะติดตามรับชมไปน้ำกันได้นะครับผม ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับพ่อกบ
สวัสดีครับ
ไปแต่ไปใส่มานี่
มาแต่สู่ปลา <laughs> บอกว่าได้พอจะพอได้กินละ
<laughs> ได้บ่ อ๋อได้ต่อนกได้บ่
นกนี่บ่ได้ต่อเลยเดี๋ยวนี้
บ่ได้ต่อเลย
บ่ได้ต่อเลย
ยากเนาะ
มันยาก
รถไถกับสองสามคัน
ถึงงัว
งัวก็หลายโอ้นี่ล่ะ ของแท้ครับสายพะเนียดนะครับผม
มาคนเนี้ย
บ้านบ้านหยังพ่อคือเอิ้นบ้านหยัง
บ้านนิคมนี่ละนิคมหวยค่ะ
บ้านนิคมนะครับนิคมห้วยข่านะครับผม
แม่น
ตำบลมะเขียบเนาะ
มาเกียบ
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม อ่านก นกที่เฮาเคยลงไปน่ะปิดเบิดแล้วเนาะพ่อเนาะ
เบิดแล้วเบิดแล้วยังยังตัวหนึงนี่อยู่นี่นี่ ยังไม่ได้ลงเพราะเถื่อหรอกตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้สิแบ่งบ่
มาใหม่ แบงอยู่
เป็นเป็นนกจังไดพ่อ
นกเสียงใหญ่ อ่าง
อ่างแบบใดอ่าง
อ่างอ่างเบิด
อ่างตลอด
ตลอด
เอานะครับผมคู่อ่างตลอดนะครับนกจักกุกพ่อ
สองกุ้งหอย
สองกุกหอยคาร่มบ่
ขลม
โอ้นะครับผม ที่เด็ดนะครับ นั่นเห็นบ่พี่น้องเป็นนกสองกุกหอยนะครับผม คาร่มพอสมควรนะครับ
อ่างตลอด
ที่สำคัญคือคู่อ่างตลอดนะครับผม ของแท้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูตัวตนเลยนะครับ นี่นะครับผมตัวตนเพื่อนนะครับ นี่นะครับผม คู่อ่างตลอดนะครับผม นี่นะครับ คารมเป็นไงพ่อ
ดี
คารมดี
ดี
อืม อ่าสถานะนี่เป็นนก พร้อมฝึก
พร้อมฝึกเลยล่ะ เพราะว่าเขาออกแล้วแต่ว่ามันบ่ทันได้นกคนแต่เอาออก
อ๋อเคยเอาออกแล้วแต่บ่ท่านได้นก
แม่นแม่น
เล่นอยู่เนาะอยู่อยู่บ้านนี่ก็เล่นอยู่แล้ว
เรียน เรียน
อ๋อนี่นะครับผม
เรียนตลอดเฮ็ดตลอด
อ่างตลอดแท้
แม่น
ถ้า <laughs> ถ้าบ่อ่างตลอดแล้วพ่อ
คืน
เอามาขึ้นเลยเนาะ
แม่น
นี่นะครับผมพ่อกบของแท้นะครับนี่นะครับ เป็นสองกุ๊กหอยนะครับมีค่าล่มนะครับผม และที่สำคัญคือ คู่อ่างตลอดนะครับนี่นะครับผม อายุกงกะ
อยู่ประมาณ สองปีมั้งสองสองปีดอกคืออยู่ดอก
สองปีแล้วนะครับผม ปลาลอยเนาะพ่อเนาะ
ปลาลอย
นี่นะครับผม พาท่านผู้ชมมาเบิงนก หายากนะครับผมหายากพอสมควรนะครับนกคู่อ่างตลอดนี่ นี่นะครับ กะบ่เคยจดคู่จักเทือเนาะพ่อเนาะบ่เคยเอาจดคู่จักเทือนะครับ
แม่น
แต่ว่าอยู่กงเขาก็เล่นซุมืออยู่แล้วเนาะ
เล่นเฮ็ดตลอด
คู่อ่างอีหยังให้เห็นสับอ่างบ่มีสับบ่
มีซับอาซับซับอ่างอยู่ได้ยินซับอ่างอยู่
สับอ่างก็มี
เออแม่น
นี่นะครับผม คู่อ่างตลอดนะครับผม สอง สองกุกหอยเนาะขันบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
สองคนหอย
ครับ บางเทื่อก็สองไปแล้วก็บางเทื่อก็มีกุกหนึ่ง
แต่ว่ามันหอย มันหอยตลอดนะแต่ว่ามันมันมันกุ๊กกุ๊กนึงเนี่ยบ่หลาย
อ๋อกุกหนึ่งบ่หลาย
ส่วนมากมันส่วนมากมันสิสองกุ๊กกันหลาย
ส่วนส่วนหลายสิเป็นสองกุกนะครับ
อืม
นี่นะครับผม อายุกงสองปีแล้วนะครับผม
สองปีกว่าอยู่ดอก
ก็เคยเข้าพเนียดแล้วนะครับไปกันเล่นแล้วแต่ว่ายังยังบ่ทันมีเฉลยนะครับผม ก็ที่สำคัญก็คือ
พร้อมพร้อมฝึกเลยแล้วนกนี่
คู่อ่างตลอดเนาะพ่อดอนเนาะ
แม่นแม่นแม่น
คู่อ่างตลอดนะครับค่าล่มก็ดีนะครับผม สถานะนี่พร้อมฝึกเลยนะครับอายุกงพานแล้วนะครับผม นี่นะครับ ดูตัวตนไปน้ำกันนะครับลักษณะที่จังทายขนเนาะพ่อเนาะ
คนไทยคน
กำลังทายขนนะครับ ทายแล้วล่ะแต่บ่ท่านเต็มเนาะพ่อเนาะ นี่นะครับ
เนี่ยมึงส่งไปแต่เอาอยู่อย่างมาบ่
สอง ว่าแต่สิคู่ให้เบิ่งกับบ่เบิ่งบ่คู่ให้เบิ่งซ้ำเนาะพ่อเนาะแต่บ่เป็นหยัง รับประกันเนาะพ่อเนาะ
รับประกันเลย
ถ้าบ่อ่างตลอดนี่ส่งคืนได้นะครับ
อืม
สองกุกแกมนะครับผมสองกุกหอย เสียงนี่เสียงไปทางไงพุ่นละเนาะพ่อเนาะ
ทั้งไง
ครับ คาล่มน้ำนะครับผมคันคันสิแบ่งนี่ พ่อกบสิแบ่งหลายปานใด กาวา
กาว่า สี่หมดแล้ว
โอ้สี่เท่านะครับผม
สี่เท่า
หายากเนาะพ่อเนาะ
นกมันนกหายากเนาะ
นกหายากนะครับผมค่าล่ม เป็นนกค่าล่มแล้วก็ที่สำคัญคู่อ่างตลอดนะครับสสถานะพร้อมฝึกนะครับถ้าสำหรับผู้สิเอาไป เล่นพะเนียดนะครับผม แต่ว่าขันผู้สิเอาไปเป็นมงคลประดับบารมีกะ พอดีเลยล่ะครับผมอายุกงสองปีแล้วนะครับ
อืม ก็สิลดให้ได้อยู่ดอกลดได้อยู่ได้แน่อยู่ดอก
แต่ว่ากะ ต่อรองราคากันได้นะครับผม ราคานี่บ่ท่านร่วมทรงนะครับ กาถ้าสนใจก็ติดต่อพ่อกบเข้ามาได้นะครับผม เบอร์โทรพ่อกบกะศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ เบอร์เก่าเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นเบิกเอา
ยังเป็นเบอร์เก่าอยู่นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ นะครับผม สองกุ๊ก แกมนะครับสองกุ๊กหอยนะครับผม เสียงใหญ่ครับเอิ้นเสียงใหญ่ได้เลยนะครับแล้วก็ คู่อ่างตลอดนะครับผมคารมพอสมควรนะครับ เป็นนกปลาที่มีคารมแล้วก็
เฮ็ดมวน
คู่อ่างนะครับผม อ่างกับอ่างตลอดเลยเนาะพ่อเนาะ
อ้างตลอด
คารมนี่พอดีพองาม
แม่น กำลังมวน
ครับ
<laughs>
ลังเทือก็มีซับอ่างให้ได้ยินอยู่
รับอ้างอยู่
นี่นะครับผม
มันมาท่านหาวมันนกมันทายผล
นกมันทายขนอยู่นะครับบ่ท่านเต็มนะครับผมกาสำหรับท่านผู้ชมหรืออาจารย์ท่านใด มองหานะครับผม ว่าสิเอาไปเป็นนกพะเนียดหรือว่าสิเอาไป เป็นนกมงคลประดับบารมีอยู่บ้านนะครับผม สองกุ๊กแกมหรือสองกุ๊กหอยนะครับผม คู่อ้างตลอดนะครับ กาสนใจก็ติดต่อสอบถามพ่อกบเข้ามาได้นะครับผมศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ ครับผม นี่นะครับ นี่แหละครับตัวตนเพิ่นนะครับผม
งาม ตัวใหญ่ดี
โอ้งามพี่น้อง
ขาขาสั่นๆ
นี่นะครับให้เบิ่งชัดๆนะครับผม อาจสิมีตื่นกล้องแน่นะครับ
นกเจ้าของไม่ค่อยได้บาย
พ่ออุดรหรือพ่อกบแล้วก็บ่ค่อยได้จับน้ำนะครับช่วงนี้ยากแต่น้ำรถไถกับงัวคุ้ยเพิ่นนะครับ แต่ว่าของดีก็หลายนะครับ ตอนนี้แบ่งตัวนี้ไปก่อนนะครับนกก็หลายอยู่นะครับก็ถ้าสนใจนกแบบใดหรือมองหานกแบบใดก็ ติดต่อสอบถามพูดคุยกับพ่ออุดรเป็นการส่วนตัวได้นะครับผม เบอร์โทรกะศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์นะครับผม กะ สนนราคาก็อยู่ที่ สี่สิบใบแดงนะครับผมบ่รวมส่งนะครับแต่ราคากับต่อรองกันได้อยู่นะครับผม ราคานี่ โทรมาพูดคุยกับพ่ออุดรหรือพ่อกบ กับต่อรองราคากันได้นะครับ สี่สิบใบแดงนะครับผมบ่รวมส่งนะครับ สองกุ๊กหอยนะครับผม คาล่มนะครับ ปลาลอย แล้วก็ที่สำคัญคือคู่อ่างตลอดนะครับผมมีสับอ่างพร้อมนะครับ ถ้าถ้าบ่อ่างตลอดนี่ยินดีนะพ่อเนาะ
ยินดีขึ้น
ส่งคืนได้
ได้
นี่นะครับผม การันตีนะครับพ่อกบนี่ ตัวใดตัวนั้นนะครับผม นี่นะครับ
ส่งสิเฮ็ดอยู่ระหว่างบ่เฮ็ด
อืมส่งสิคู่ให้ในเบิงอยู่นะครับแต่กะกะบ่คู่กะบ่เป็นหยังนะครับกะการันตีนะครับ
มันตื่นๆอยู่
รับประกันนะครับถ้าถ้ามัน บ่แมนกะยินดีส่งคืน เนาะพ่อกบเนาะ
แมน
นี่นะครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ พ่ออุดรหรือว่าพ่อกบนะครับบ้านนิคม ห้วยข่านะครับผมตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับผม กะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม กะตามที่เห็นในคลิปนะครับ กะเป็นนกสองกุ๊ก แกมนะครับสองกุ๊กหอยนะครับผม เสียงไปหาใหญ่พุ่นล่ะครับ คารมมีขัดมีหนุนนะครับผมและที่สำคัญคือคู่อ่างตลอดนะครับ พี่น้อง
นี่จะพักแล้ว
กา
แม่นว่า
ถ้าพ่ออ่างตลอดนี่พ่ออุดร
ขึ้นรถขั้นบ่อ่าง
ยินดี ยินดี รับคืนนะครับผม ของแท้อยู่นะครับกะสนใจกับติดต่อสอบถาม พ่ออุดรเข้ามาได้นะครับสำหรับนกตัวในคลิปนะครับผม ศูนย์เก้า
สี่
สาม สี่ สี่ สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ นะครับผม กะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจ
สี่เท่ากับสี่เท่ากับรถใดอยู่ดอกรถให้อยู่ดอก
นานนะครับผมสีเท่ากับรถได้อยู่นะครับผม
มันมัน ว่าสิเอาบักใดบักนั้นได้
กะ ราคานั่นที่เว้าไว้ว่าสี่สิบแดงนั่นก็ลดได้อยู่นะครับผมพออุดรบอกให้โทรมาพูดคุยครับ คุณพ่อเองนะครับ กะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้กด subscribe นำนะครับ เพื่อไปรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ ทีมงานใดออกไม้ก็ขอให้มันหมานเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย มีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษเองครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม